สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมาเสนอการศึกษาระบบการคุณภาพการศึกษา ของโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำครับผม ข้อมูลพื้นฐานครับ ข้อมูลทั่วไป ชื่อโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำตั้งอยู่ที่ 263 ถนนมิตรภาพหนองคาย ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ สังกัดเทศบาลนครราชสีมา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 12 ห้องเรียน โรงเรียนมีเนื้อที่ 10 ไร่ 3 งาน 52 ตารางวา เป็นกลุ่มการศึกษาท้องถิ่นที่ 14 ครับ ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนนะครับ เมื่อปีงบประมาณ 2519 นะครับ โรงเรียนในสังกัดเทศบาลจะได้รับมีความได้รับความนิยมมาก ซึ่งโรงเรียนมีอยู่แล้ว 3 แห่งครับ ซึ่งไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นทางเทศบาลจึงได้จัดตั้งโรงเรียนขึ้นอีกเป็นแห่งที่ 4 ครับ และได้ชื่อว่าโรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำครับผม นี่เป็นแผนผังบริเวณโรงเรียนนะครับ วิสัยทัศน์พันธกิจและจุดมุ่งหมายนะครับ อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของการศึกษาครับ 1.1 วิสัยทัศน์ โรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ พัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิต ใช้แนวคิดการบริหารแบบมีส่วนร่วม 1.2 พันธกิจ โรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำได้นำวิสัยทัศน์มากำหนดเป็นภารกิจดังนี้ 1. พัฒนาความเป็นเลิศด้านการศึกษา 2. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 3. พัฒนาการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต 4. ส่งเสริมและพัฒนาให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานมีความเข้มแข็ง คำขวัญของโรงเรียนนะครับ เรียนดีมีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนาสิ่งแวดล้อมพร้อมเทคโนโลยี ปรัชญาของโรงเรียนครับ โรงเรียนเทศบาลสี่เพาะชำจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและองค์ประกอบอื่นๆ สนับสนุนให้การเรียนของนักเรียนบรรลุตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร มีความรู้ความคิดทักษะปฏิบัติคุณธรรมมีน้ำใจ อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีสุขพลานามัยแข็งแรง สมบูรณ์ มีค่านิยมที่ดีงามอย่างสมบูรณ์ สอดคล้องกันเพียบพร้อมเพื่อการศึกษาต่อ เข้าสู่ตลาดแรงงานและการประกอบอาชีพ เอกลักษณ์นะครับ นักเรียนมีทักษะอาชีพ สามารถไปประกอบวิชาชีพ และศึกษาต่ออย่างมีคุณภาพ อัตลักษณ์นะครับ นักเรียนมีความเป็นเลิศด้านวิชาชีพ จุดมุ่งหมายเพื่อการพัฒนา 1. ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา 2. ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม 3. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ 4. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาสู่ไทยแลนด์ 4.0 ด้านการใช้เทคโนโลยี ด้านภาษาต่างประเทศ ด้านการสร้างนวัตกรรม และด้านสุขภาวะครับ 5. ผู้เรียนมีอาชีพและรายได้ระหว่างเรียน 6. ผู้เรียนมีจิตสำนึกรักบ้านเกิด รักสิ่งแวดล้อม 7. ผู้เรียนดำรงชีวิตตามศาสตร์พระราชาครับ
ค่ะต่อมานะคะจะเป็น ระบบประกันคุณภาพของโรงเรียนค่ะสถานศึกษานะคะมีการกำหนดเป้าหมายวิสัยทัศน์และภารกิจที่เกิดจากความต้องการของชุมชนที่ชัดเจนสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษานะคะท้องถิ่นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนโยบายของรัฐและแผนการศึกษาของชาตินะคะ ซึ่งนะคะมีการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษานะคะของสถานศึกษามีความสอดคล้องกับมาตรฐานสถานศึกษาที่กำหนดค่ะดำเนินตามแผนที่วางไว้และมีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบมีการตรวจสอบทบทวนคุณภาพสถานศึกษาโดยมีการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะคะด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ค่ะ โดยทำการประเมินคุณภาพสถานศึกษานะคะโดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะ จะทำเป็นรายงานคุณภาพสถานศึกษานะคะประจำปีต่อหน่วยงานต้นสังกัดผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและเปิดเผยแผ่ต่อสาธารณชนนะคะและก็เว็บไซต์ของสถาบันนะคะ ต่อมานะคะมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษานะคะมีทั้งหมด3มาตรฐานค่ะอยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศค่ะด้านที่1นะคะด้านคุณภาพผู้เรียนนะคะพบว่าผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านการเขียนการสื่อสารและการคิดคำนวณมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรของสถานศึกษามีความสามารถในการคิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหาได้อย่างมีความรู้ค่ะซึ่งคุณลักษณะนี้นะคะมีค่านิยมที่ดีเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดทุกมาตรฐานนะคะอยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศค่ะ
ต่อไปนะครับ ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการนะครับ โรงเรียนเทศบาล4เพาะชำนะครับ ได้ดำเนินการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์และพันธกิจที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการจัดการศึกษาประจำปี โดยผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีโครงการกิจกรรมที่พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดีอย่างหลากหลายตามศักยภาพของผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดให้มีการนิเทศภายในเพื่อการกำกับติดตามตรวจสอบการจัดการเรียนการสอน จากสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพครับ ต่อไปนะครับ ได้กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครับ คณะครูวางแผนการจัดทำแผนการเรียนรู้ทุกรายวิชาที่ผ่านการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาทุกปี การศึกษาจัดทำโครงสร้างรายวิชาและแผนการจัดเรียน จัดการเรียนรู้แบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและทักษะอาชีพผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงโดยการเรียนรู้จากโครงงานสเต็มศึกษา แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและนอกสถานศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่น ประกอบการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย ในรูปแบบชุมชน ผู้เรียนชุมนุม ผู้เรียนเลือกเรียนตามความสนใจ และยังส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนรู้ครับ
ต่อไปมาดูแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษากันนะคะ ปัจจัยภายในสถานศึกษานะคะ จุดเด่นเลยก็คือ เป็นโรงเรียนดีเด่นด้านดนตรีและสิ่งแวดล้อมค่ะ ผู้บริหารและครูนะคะ มีภาวะผู้นำสูง ครูได้รับการพัฒนาด้านการปฏิรูปการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ครูคนเดียวสามารถบูรณาการเชื่อมโยงได้หลายกลุ่มสาระ นักเรียนมีความรับผิดชอบและกระตือรือร้นในการเรียน ครูและบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจในระบบประกันคุณภาพ โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่ดีในชุมชน ครูมีความชำนาญด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้เรียนนะคะได้เรียนรู้ตามความสนใจ โดยมีหลักสูตรคู่ขนานที่สามารถประกอบอาชีพได้ถึง 3 หลักสูตร คือ ช่างยนต์ คอมพิวเตอร์ และดนตรี โรงเรียนนะคะมีงบประมาณสื่อวัสดุอุปกรณ์การเรียนที่เพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียนค่ะ จุดที่ควรพัฒนานะคะ ผู้เรียนบางส่วนนะคะมีความบกพร่องด้านการเรียนรู้ อ่านหนังสือไม่ออกทำให้ไม่สามารถเรียนได้ทันเพื่อนๆค่ะ ครูต้องจัดกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน และยังไม่สามารถแยกห้องเรียนได้ค่ะ ครูนะคะมีพลังงานมากเกินไป นักเรียนบางคนขาดระเบียบวินัยและสัมมาคารวะ ครูควรจัดอบรมครู เรื่องการวัดและประเมินผลการจัดทำการวิเคราะห์ข้อสอบค่ะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ บางกลุ่มวิชายังไม่ถึงเกณฑ์ค่ะ และสถานที่บางส่วนนะคะชำรุด เช่นห้องน้ำค่ะ ส่วนโอกาสนะคะก็คือ1นะคะชุมชนให้ความร่วมมือในกิจกรรมของโรงเรียนด้วยดีค่ะ2นะคะโรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเต็มที่ค่ะ3นักเรียนโรงเรียนนะคะมีแหล่งเรียนรู้จากชุมชนที่สามารถไปเรียนรู้ได้4นะคะโรงเรียนมีวัดอยู่ใกล้ทำให้สะดวกในการนำนักเรียนไปปฏิบัติกิจกรรมเพื่อกล่อมเกลาจิตใจค่ะและ5นะคะโรงเรียนตั้งอยู่ในชุมชนทำให้ง่ายต่อการคมนาคมค่ะส่วนอุปสรรคนะคะก็คือมีสถานศึกษาจำนวนมากที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงค่ะผู้ปกครองส่วนใหญ่นะคะมีอาชีพค้าขายจำเป็นต้องย้ายถิ่นฐานบ่อยๆค่ะทำให้มีผลกระทบต่อการเรียนของผู้เรียนผู้ปกครองส่วนใหญ่นะคะมีฐานะยากจนทอดทิ้งให้ลูกอยู่กับปู่ย่าตายายค่ะทำให้เด็กขาดความอบอุ่นขาดการดูแลเอาใจใส่จากบิดามารดาค่ะ ต่อไปนะคะเป็นทิศทางการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานของสถานศึกษาในอนาคตค่ะ1นะคะพัฒนาครูอาจารย์ให้มีทักษะการใช้เครื่องมือเทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะผลิตสื่อการสอนและใช้สื่อการสอนนักเรียนนะคะอย่างเป็นระบบ แล้วก็สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพค่ะ2นะคะพัฒนาอาคารเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนและชุมชนนะคะได้ค้นคว้าหาความรู้ได้อย่างทั่วถึงค่ะและ3นะคะส่งเสริมให้ครูและนักเรียนคิดค้นวิจัยเพื่อพัฒนาผลงานนวัตกรรมอย่างสม่ำเสมอค่ะ ส่วนความต้องการและการช่วยเหลือนะคะ1นะคะการจัดการศึกษานะคะ การพัฒนาให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นในทั้ง 8 กลุ่มสาระค่ะ โดยครูนะคะจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็น สำคัญ จัดกิจกรรมแบบโครงงานกระบวนการกลุ่ม ฝึกให้ผู้เรียนค้นคว้าหาความรู้ตนเอง และใช้เทคโนโลยีอย่างชาญฉลาดค่ะ2นะคะการบริหารการศึกษาค่ะ1นะคะเลยก็คือวิเคราะห์ปัญหาจากนโยบายและแผนการดำเนินงานที่ผ่านมาค่ะ2นะคะอบรมรูปแบบการสอน เทคนิคการสอนใหม่ๆและใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเพื่อนำมาใช้ในการเรียนการสอนให้ทันต่อโลกยุคปัจจุบันค่ะ3นะคะการสนับสนุนสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีให้ครูนะคะเพื่อนำไปใช้ในการสอนที่ทันสมัยมากขึ้นค่ะและนำไปปรับใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันได้ทันทีค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นระบบสารสนเทศ PDCA นะคะ เป็นวงจรบริหารงานคุณภาพประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนนะคะ คือวางแผนปฏิบัติตรวจสอบและปรับปรุงนะคะ เป็นกระบวนการที่ใช้ปรับปรุงการทำงานขององค์กรอย่างเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อแก้ปัญหาและเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ สามารถประยุกต์ใช้กับองค์กรทุกประเภทและประยุกต์ใช้ได้หลายแง่มุมค่ะ ต่อไปนะคะเป็น PLC นะคะ คือการที่ครูผู้บริหารและนักการศึกษานะคะ ได้มาแบ่งปันแนวคิดเพื่อพัฒนาแนวทางในการสอนนะคะ และสร้างสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ที่เหมาะสมที่จะช่วยให้นักเรียนทุกคนสามารถบรรลุศักยภาพสูงสุดของตนเองได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น PK Student นะคะ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลไว้ในระบบวัดและประเมินผล เพื่อเป็นฐานข้อมูลสารสนเทศและนำผลการประเมินผู้เรียนมาพัฒนาคุณภาพทางการเรียนของผู้เรียนนะคะ และนำผลพัฒนาผู้เรียนโดยจัดทำการสอนซ่อมเสริมค่ะ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้นะคะ ต่อไปจะเป็น KM นะคะ คือการจัดการความรู้ เป็นการรวบรวมองค์ความรู้ที่มีอยู่ในองค์กร ซึ่งกระจัดกระจายอยู่ในตัวบุคคลหรือเอกสารนะคะ มาพัฒนาให้เป็นระบบเพื่อให้ทุกคนในองค์กรสามารถเข้าถึงความรู้ รวมทั้งปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
การกำหนดกรอบและประเด็นการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ มาตรฐานที่1ครับคุณภาพผู้เรียนตัวบ่งชี้ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนนะครับข้อ1มีความสามารถในการอ่านการเขียนการสื่อสารและการคิดคำนวณมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาครับ2มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหาครับ3มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม4มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร5มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา6มีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่อการงานอาชีพ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียนข้อ1ครับการมีคุณลักษณะและคุณค่าที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด 2. ความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย 3. การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย 4. สุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคมครับ
ครับมาตรฐานที่2กระบวนการบริหารและการจัดการนะครับ มีตัวบ่งชี้ดังนี้ครับ1มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษาต้องกำหนดชัดเจน2มีระบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา3ดำเนินการพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพของผู้เรียนรอบด้านตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย 4พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ 5จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและทางสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ 6จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อพัฒนาเพื่อสนับสนุนการบริหารและจัดการ จัดการเรียนรู้ มาตรฐานที่3นะครับกระบวนการจัดการเรียนรู้การเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1. การจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริงและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ 2. ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 3. มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก 4. ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบและนำผลมาพัฒนาผู้เรียน 5. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ครับ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ